สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิใส่สูทมาเล่นสงกรานต์เห็นสูทบ่นี่งามบ่ มันก็สิเล่นสงกรานต์น้ำหมู่วันที่15แล้ว ไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยเอ้า เล่นสงกรานต์แล้วยังลูก
เล่นแล้วค่ะวันแรกค่ะ
เล่นที่ไหน เล่นที่ไหนคะเล่นที่ไหนคะ
เล่นตั้งแต่วันแรก
วันนี้มากับใคร
เล่นบนเวที
เล่นบนเวทีวันนี้มากับใคร
มากับแม่กับ
กับแม่กับพ่อวันนี้พ่อกับแม่มารับตั้งแต่เมื่อวานเหรอคะ
ใช่
มารับไปนอนเฮียนเลยเหรอ
นอนรีสอร์ทใกล้ๆ
เอาเหรอ ก็เลยไม่ได้เล่นสงกรานต์ ได้เล่นแต่บนเวทีไม่ได้เล่นตารางเหรอ ไอ้กาฟิวเล่นอยู่ตารางเด้อไอ้กาฟิวเล่นอยู่ตาราง
เอาหนูเอาขวดเดียว
เอาก็ไม่เห็นบอกขวดเดียวเอา
หนูบอกแล้ว
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแหม
<laughs>
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแหม วันนี้เราเล่นที่บ้านไหนบอกเขามาดูเราหน่อยเร็ว
วันนี้เล่นที่บ้านอะไรนะคะบ้านอะไร
บ้านอะไรเอา
ไม่รู้อะไร
ฮะ
บ้านอะไรไม่รู้
บ้านนี้ยังสาแก้ว
ไม่ใช่
แกอะไร
อะไรไม่รู้ค่ะ
<laughs> บ้านแกทองหรือเปล่าแจ๊กกี้เห็น แก พุ่มแกอีหยังบ้านหยังวะ
บ้าน
บ้านหยังบ้านหยังเอาบ้านหยังบ้านหยังบ้านหยังเอาบ้านหยัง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 บ้าน
อะไรแก่ๆนี่แหละจำไม่ได้
แน่อะไรแกเอาเข้ามาไปเว้าเนาะเพิ่นก็ได้เหรอเนาะ
ไม่หนู
เอาคิดออกไหม
ถ้าแก่หรอไม่ใช่
ถ้าแกท่าไหม อำเภออะไร อำเภออะไร ฮะ
อะไรนี่แหละ
อะไรอะไร
บ้านขวาง
บ้านขวาวอะไร
ขวาว
บ้านเข้า
บ้านขวาว
บ้านเข้า
หนูพูดไม่ได้ค่ะ
บ้านเข้า
บ้านเออก็เก่ง
บ้านขวาว
บ้านเข้า
บ้านขวาว
จังหวัด
จังหวัด ชน
เยอะ
ไม่ใช่
จังหวัดอะไร
ชัยภูมิ
พี่น้องไม่ชิมาพอถืออย่าลืมใหม่กับร่างแรงใจด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบาย